คุณโตโน่เรามาคุยกันก่อนนี่คุณโตโน่เมื่อกี้เรามาเมื่อกี้ไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหม
ครับ ไม่เห็นยังกิ่งยังชี้มั่วอยู่
ชิโดชิเดชิยังมั่วอยู่อันนี้ท่านนายกมาดัดละ
ครับ ตอน
รูปแบบเปลี่ยน
ครับ
ทรงเปลี่ยน
ครับ
รูปแบบเปลี่ยนทรงเปลี่ยนแล้วก็ ความน่าสนใจเปลี่ยน
ครับ
ความน่าสนใจเปลี่ยนคำว่ารูปแบบทรงเนี่ยเปลี่ยนคือรูปทรงที่เรามาผมมาดูกับคุณโตโน่ที่แรกเนี่ย
ครับ
ชิโดชิเด
ครับ
คือคนที่ไม่มีความรู้เรื่องนี้ก็คิดไม่ออกว่า เฮ้ยมันจะเป็นแบบไหน
ครับ
มันจะออกมารูปแบบไหนแล้วพอท่านนายกจัดทรงจัดฟอร์มแล้วเดี๋ยวให้ท่านนายกอธิบายว่าทำไมท่านนายกต้องทิ้งกิ่งมาทางนี้ทำไมต้องดัดกิ่งข้างหลังอย่างนี้ข้างหน้าข้างบนอย่างนี้เรียนเชิญครับ
ครับ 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 ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าธรรมชาติให้มาคือประมาณนี้นะครับเราตัดเนี่ย
ครับ
ที่ท่านเห็นเนี่ยเราจะตัดเป็นคู่ๆนะแล้วก็ตัดด้วนเลย
ครับ
ส่วนตำแหน่งกิ่งต่างๆเนี่ยคือการเลี้ยงใหม่ทั้งหมด
ครับ
วิธีการทำไม้ทรงสูงเนี่ยเราต้องดึงกิ่งให้ลงมา
เพื่อให้ไม้ดูต่ำ
เพื่อให้ฟอร์มมันต่ำลง
ครับ
ไม่งั้นเนี่ยเหมือนกับคนตัวยาวขายาวแล้วผอมสูง
สูงผอมสูงสูง ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไม้มันมีหลากหลายรูปทรงนะท่านจะสังเกตเอาง่ายๆข้างล่างก่อนไล่มาเนี่ยครับไม่มีกิ่งเลย
ครับ ใช่ใช่ครับ
นะงั้นเราจำเป็นต้องดึงตัวนี่อยู่หลังฮะเราจะดึงย้อยมาเพื่อปิด
อ๋อ
นะเพื่อปิดท่านจะแน่ว่ามันจะปิดเนี่ย
เราเห็นไปข้างหลังเลยอ๋อ
พุ่มมันเนี่ยมันจะหนาขึ้น
ครับ
นะโดยเฉพาะฝั่งนี้เนี่ยถ้าเราจะต้องดึงเพราะฝั่งนี้เนี่ยกิ่งก้านมันเยอะ
ครับ
ตำแหน่งก็เยอะกว่าตรงนี้ไม่มีตำแหน่งเลยนะ นี่คือการเลี้ยงใหม่หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการก็เรียกว่าเป็นการ
อ๋อ
แก้รูปทรงไม้ที่มันสูงเราทำให้มันต่ำลงแล้วดูอ่อนช้อยสวยงามสมัยก่อนเราถูกฝึกมาคือ
ครับ ครับ ครับ
ดัดแค่ครั้งเดียวแล้วปล่อยเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสังเกตว่าไม้ยุคแรกมันจะสวยแบบ
ครับ ครับ
ของเขาแต่พอเรามาตอนหลังก็พิจารณาดูนะครับว่า ผมเองเนี่ยผมสร้างไม้ไม่ใช่หนึ่งสามไม่ดีนะ
ครับครับ
ทุกคนต้องผ่านขั้นตอนนี้หมด
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเป็นไม้ที่อธิบายรูปทรงได้
ครับ
เรามานึกกลับอีกทีนะครับไม่ได้ขอย่อเล่านิดเดียวนะฮะ
ได้ได้ครับได้ครับ
ถ้าเราทำทรงนี้เป็นเนี่ย
ครับ
พระอาจารย์แก้วจะทำทรงนี้พันต้นไหมนะไอ้ทรงที่เราเป็นอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ครับ อ่าอ๋อ
มันเหมือนการเรียนหนังสือเราต้องขยับขึ้นมาเรื่อยๆ
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะนี่ก็เป็นวิธีการหนึ่งคราวนี้ สิ่งที่ธรรมชาติให้มาเนี่ย
ครับ
เขาให้เรามาเยอะเลย
ครับ
ไม้ต้นเนี่ยประมาณ7 ปี
ครับ
นะ7 ปีนะครับที่ผมเลี้ยงมาเนี่ย นะเราโดยเราได้โครงจากธรรมชาตินี่เป็นมะขามฝักใหญ่
ครับ
นะเขาจะโตเร็วมากนะครับ นะพอเราตัดแล้วเนี่ยตอนตัดใหม่ๆจะไม่น่าดูเพราะเป็นต้นด้วนเหมือนนิ้วเงี้ยกด
ใช่ ผมดูจากรูปแบบทรงเนี่ยคุณโตโน่เป็นทรงปราบเซียนเลยนะทรงยกเอามาคุณโตโน่ท่านนายกเอามาทำเอามาดูให้มันดูดี
ครับ แล้วไม้ตัวนี้เนี่ยปกติสมมติถ้าเป็นอดีตเนี่ยเรา จะถูกสอนให้เป็นไม้ยอดเดียว
ครับ
จะขึ้นแล้วแต่เนี่ยอย่างป่าก็จะเป็นยอดเดียวแล้วก็ตัด
อ่ะใช่ คุมหมดเลย
นะ คุมหมดเลยคราวนี้มันทำได้แต่ลักษณะมันจะค่อนข้างแข็ง
อันนี้ผมมองดูว่าอันนี้ก็ชุดของเขาเนื้อชุดหนึ่งนี่ชุดหนึ่ง
ฮะ ครับ
นี่ชุดหนึ่งเป็นข้างหลังอีกชุดหนึ่งชุดหนึ่งครับ
ครับ ชุดหนึ่งครับใช่ คราวนี้ไม้ที่มีหลายยอดเสน่ห์ของเขาคือมันดูแล้วมันจะ สวยงามดู
นะครับ
ผม
ไม่เบื่อ
ที่นะครับประกวดบอนสีนะครับวันนี้
มองว่ามัน เป็นอิสระตานะมันเป็นอิสระของ
ครับ
ก็
มัน
มันช่วยแก้ปัญหารูปทรงไม้นั้นๆไอ้
อยู่กันที่ศาลากลางจังหวัด
ครับผม
ยอดเนี่ยมันสำคัญนะฮะ
ชลบุรีนะครับ
คุณโตโน่ลองดูต้นเนี้ยมันมีหลายรูปแบบทรงอยู่ในต้นเดียวกันนะ
ประกวดวันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัด
อันเนี้ยตกกระถางคุณโตโน่เห็นนะ
ครับ
ชลบุรีนะครับสภาเกษตรจังหวัดชลบุรีนะครับและท่านนายกวิวัฒน์
ลายชุดนี้ตกกระถางอันนี้ เป็นเอ็นออกมานี่ไม่ใช่อันนี้ก็เป็นทรงต้น อันนี้ก็เป็นตกกึ่งตกลงมา
นะครับนายกสมาคมไม้ดอกไม้ประดับภาคตะวันออก
รวมลูกทรงอยู่ใน
ครับผม
เหมือนไม้ต้นหนึ่งอ่ะ
ก็วันนี้นะครับเรามีการประกวดกัน
ขึ้นอยู่ในภูเขาลูกเดียวอ่ะ นึกออกไหม
8 ประเภทนะครับ
รูปแบบนั้นคล้ายๆกันแต่มองภาพรวมก็ยังเป
ก็จะมีบอนสีประเภทใบไทย็
นต้นเดียวอยู่
บอนสีประเภทใบ
ครับ
สวยงามมากครับ
กลม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
บอนสีประเภทใบยาว
เวลาท่านทำบอนไซเราต้องกล้า
ครับ
นะครับบอนสี
เรา
ครับ
ใบกาบนะครับบอนสีใบไผ่
ต้องกล้าทำ ผิดถูกไม่เป็นไรทำก่อน
ไม่มีผิดไม่มี
บอน
ไม่มี
ถูกนะ
สีใบ
ผิดไม่มีถูกนะ
ค่อยปรับปรุงแก้ไขเอา
หอก
ครับผม
บอน
เปลี่ยนแปลงเอา
ต้องปรับปรุงแก้ไขได้เพราะไม้มันมีการเติบสมาคมเนี่ยเราเปิดกว้างทุกรูปแบบนะครับเราไม่ได้บังคับให้คุณต้องทำตรงนี้มา
สีด่างป้ายเมฆนะครับก็ เหลือเวลาอีกประมาณ 20 นาทีนะครับเจ้าของไม้ก็
อ๋อครับครับ
นะฮะถ้าขอให้ท่านทำมาสวยท่านจะทรงพิสดารเนี่ยจะหกเขมรตีลังกาขอ
แต่งตัว ไม้ของท่านให้พร้อมนะครับ อีกประมาณ 20 นาที
ได้
ให้ท่านสวย
ครับคณะ
หมด
มาได้หมดนะฮะ
กรรมการจะมาตัดสิน
ใช่ครับ
อันนี้ผมเรียกว่าทรงจับถ่าย
นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการทั้ง 3 ท่านนะครับ
ผมมองว่าคนรุ่นใหม่ยิ่งมีไอเดียดีๆ
นายกนะครับวินัยพุก
เพราะว่าเขาเห็นเยอะกว่าคน
ครับ
ศรีสุขนะครับนายก
รุ่นเรา
ครับ
รุ่นเรานี่ก่อนนี้จะเห็นอะไรจากแค่หนังสืออย่างเดียว
สมาคมบอนสีแห่งประเทศไทย นะครับแล้วก็
ใช่ฮะ
ใช่ไหม
อาจารย์ณัฐวุฒิ
เดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่นี่เห็นเยอะเห็นจากเราทำและเห็นจากต่างประเทศเห็นจากทั่วโลกเลย
นะครับขอญาติกลางนะครับแล้วก็อาจารย์บรรลือศักดิ์
ใช่ฮะตอนนี้
จะง่ายมาก
มันย่อโลกเหลือนิดเดียวเข้ามือ
ก็
ใช่
ถือ
นี้มีกรรมการทั้งหมด 3ท่านนะครับ
และอย่างหนึ่งคือ พวกอาจารย์เนี่ย บอกเทคนิคดีๆให้ทั้งนั้นเลยไม่มีใครปิดบังเลย
ครับ ครับ
มันก็ย่นเวลาไปอีก
ครับเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานหมุนให้ดูนะครับอ่ะ
อ่ะได้ครับ
ขามาหมุนหน่อยใครจะมาหมุนเนี่ย หมุน คือไม้ที่ทำเนี่ยมันต้องดูได้รอบต้นข้างหน้าและหลังนะฮะหมุน
ครับ ครับ พอหมุนไปอีกข้างหลังอีกลูกทรงก็เปลี่ยน
เดี๋ยวจะให้เขากลับหลังให้ดูนะฮะอันนี้ลืมเดี๋ยวจะตัด
ครับ
เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับดูด้านหลังตรงๆเลย เดี๋ยวขอนี่หน่อย เนี่ยยังไม่ได้ตัดเลย
กรรไกร ตัดนะ
โอเคมาอันนี้เป็นด้านหลังนะครับ
ครับ
ด้านหลังเนี่ย คือถ้าข้างหน้าเราทำชัดแล้วข้างหลังก็จะชัดเหมือนกันนั่นนี่คือวิธีการทำไม้เราจะทำยังไงเนี่ยไม่บังกัน อันนี้เป็นโจทย์ที่ทุกท่านต้องเข้าใจนะครับ
ครับ
เพราะว่าการที่เราดัดเอี้ยวเนี่ยเวลาเราถอดใบออกมาเนี่ยมันจะเห็นชัด แล้วมันจะช่วยทำให้สวยงามเกิดขึ้น
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นเวลาท่านทำมาท่านต้องพยายามบิดให้เอี้ยวไว้ก่อน เดี๋ยวแล้วก็เวลาดูด้านข้างก็ดูได้นะครับ ด้านข้างก็ดูได้
ใช่
คือ
ไม้ดูได้รอบต้น
ดูได้รอบต้นนะฮะเพราะนี่คือเสน่ห์ของบอนไซ
ครับ
เราเจอสิ่งที่ธรรมชาติอย่าพยายามตัดออก
ครับ
ท่านต้องถ้าท่านไม่เข้าใจต้องท่านเริ่มจากยอดก่อน การทำทรงที่ท่านไม่เคยทำเนี่ยท่านเริ่มจากยอดเท่านั้น
เทคนิคเพื่อนๆฟังเทคนิคจากท่านนายกนะครับท่านนายกบอกว่าใครที่ไม่เคยสร้างไม้ให้สร้างทำจากยอดและไล่ลงมา
ไล่ลงมาครับ
ครับผม
เพราะยอดเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดเมื่อถ้าท่านดัดยอดได้แล้วเนี่ยพอท่านดัดกิ่งไอ้กิ่งพวกเนี่ยมันจะบังคับข้างล่างลงมาเรื่อยๆ
อ๋อ
แต่ถ้าเราทำจากข้างล่างขึ้นไปนะบางทีจบไม่ลง
มันจะหลุ ดฟอร์ม
พอไปถึงยอดแล้วไม่รู้จะไปไงต่อก็ต้องรื้อจากข้างบนลงข้างล่าง
<laughs> หลุดฟอร์ม โอเค
นะ
นี่คือเทคนิคของท่านนายกนะครับ สวยงามมากครับแล้วก็ เป็นแนวทางคนรุ่นใหม่
ครับ
โอเคขอบคุณท่านนายกมากครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณ
ครับผมเราไปพี่